สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานมาฝาก1คันนะครับ อึดถึกทนดูแลง่ายอะไหล่หาง่ายสบายๆครับกับ Altis นะครับ ตัวนี้รถบ้านแท้นะครับ ภายในสวยสะอาดเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพดีนะครับ รถคัดและเช็คมาอย่างดีครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ กับ Altis 1.6 Auto ตัว E ปี 2001 นะครับ รถบ้านแท้ครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ใช้งานแล้วโดยประมาณ 200,000 ต้นๆนะครับ 107,000 บาทนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถอยู่ที่ดอนเมืองนะครับ ย่านนั้นใครอยู่ใกล้ไปเช็คชมดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ สภาพโดยรวมสวยพร้อมใช้นะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครบครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมครับ เอาไปใช้งานกันต่อนะครับ กับปี 2001 เปิดราคามาเบาๆครับ 107,000 บาท ใช่สนใจไปเช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นความสบายอึดถึกทนดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงนะครับ ใช้กันได้สบายๆครับกับ Altis นะครับอะไหล่เยอะครับดูแลง่าย ไปที่ไหนก็ดูแลสบายๆครับ ก็นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ สีสันโดยรวม 80% สวยๆครับริ้วรอยตามการใช้งานเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ ยางดอกหนาใช้งานกันได้อีกยาวครับ ภายในก็เดิมๆครับ ตั้งแต่ปี 2001 นะครับ โดยรวมสวยครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระชากครับ ใช้งานได้ทันทีครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่ขนาดยังไม่ล้างสีสันยังสวยขนาดนี้นะครับ ถ้าล้างแล้วเดี๋ยวเงาแวบแน่นอนนะครับ โดยรวมครับ พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานซ้ายขวาพับไฟฟ้า ลองชมนะครับ อยู่ใกล้กับไอเช็คชมทดลองขับนะครับ สวยนะครับ คันนี้นำมาฝากให้กับสมาชิกที่หารถใช้งานนะครับ ราคา 100,000 ต้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เพราะอย่างที่รู้กันนะครับ Altis อึดถึกทนดูแลง่ายใช้สบายครับ ซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ยากไม่แรงครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลก็ได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Altis ขับนี่พรมเดิมโรงงานนะครับ พรม Altis เดิมโรงงานเลยนะครับ รถสภาพดีครับนำไปใช้งานต่อได้เลยครับ กระจก ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ รถแบบนี้ก็เหมาะสำหรับสมาชิกที่ชอบและเข้าใจสนใจนะครับ ไปลองขับดูได้ครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ Altis เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ภายในสวยหรูสะอาดนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ คันนี้ใช้งานประมาณ 200,000 ต้นๆ ประมาณนั้นนะครับ ก็ลองชมดูนะครับ อยู่บ้านไกลก็จะส่งให้ได้นะครับ ใครสนใจจะมาเช็คชมดูรถทดลองขับก็ได้นะครับ หรือบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ เดิมทีครับรถสวยสมบูรณ์นะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ รถเพิ่งได้มานะครับ ก็โดยรวมคือสวยครับ ไม่มีชนหนักครับ รถเดิมๆ หน้าเดิมท้ายเดิม สีสันสวยงามครับ ไม่มี ตรงไหนที่ต้องกังวลหรือเก็บซ่อมนะครับดิสเบรกนะครับตัวเนี้ยก็นำมาฝากแล้วนะครับ นี่เลยครับสวยๆนะครับ ทรงดีๆกับ Altis นะครับ ด้วยความทนทานก็ใช้งานกันได้อีกยาวครับ เจรจาต่อรองพูดคุยราคานะครับ สภาพนี้ราคานี้ก็นำมาฝากนำมาให้เลือกแล้วครับ เลือกที่ใช่จัดที่ชอบเอาที่ไหวนะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังหารถใช้งานนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ แจ้งมาก็เดี๋ยวใครไปชมก็ชมสวยๆแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็นำมาเสนอก่อนนะครับ เผื่อจะถูกตาถูกใจนะครับ แอดมินดูแลให้นะครับคันนี้ใครใกล้ไปชมใครอยู่ไกลก็จะส่งให้ได้ครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณครับ